ตอนนี้นะครับนายก๋องก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวิว ของ อุทยาน แห่งนี้นะครับ ไปเบิ่งวิวสวยๆกันเลยครับ ตรงนู้น ลมแรงมากๆเลยครับ นี่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศครับตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ เบิ่งจากเสือในกล่องเลยครับ ตอนนี้เขากำลังจะไปลงตู้ ไปดู แบบ อย่างสี
แดงฟอง
พวกสี
อย่าเลย
ตา
เราอยู่บนเลย
ตาไฟงาน
แรง
ตอนนี้ผมไม่ มา